เฮ้ยทุกคนเคยไหมที่อยากจะพูดถึงอุปกรณ์การเรียนง่ายๆ อย่างปากกา ดินสอ ยางลบ แต่พอจะพูดเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ สมองมันก็จอดสนิท นึกคำไม่ออกหรือไม่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำไหนดี ให้มันดูโปร ดูเป็นธรรมชาติเหมือนเจ้าของภาษา วันนี้ช่อง Ma Let English กับคุณครูคนเดิมคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือความรู้แน่น ๆ จะพาทุกคนไปไขปริศนาคำศัพท์กลุ่ม Stationery ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีหลายแง่มุม หลายบริบทให้เลือกใช้ วันนี้เราจะมาเจาะลึก สี่ถึงห้า คำศัพท์ ที่มีความหมายคล้ายๆกัน แต่ใช้งานต่างกันลิบลับ รับรองว่าดูจบแล้วจะเข้าใจทะลุปรุโปร่ง และไม่กลัวการใช้คำศัพท์เหล่านี้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนก็พูดได้ฉลุยแบบวัยรุ่นเมกัน พร้อมแล้วไปลุยกันเลยอะลองดูสถานการณ์นี้สิคะ นายสมชายสุดหล่อของเรากำลังจะยืมปากกาเพื่อนสาวสุดสวย แต่ดันไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าอะไรดี Can I borrow your pen? ก็ดูธรรมดาไป หรือ Can I borrow your writing instrument? โอ้โห นี่จะเอาไปเขียนรายงานวิจัยเหรอ สมชาย หรือบางทีก็เผลอไปใช้คำที่มันดูเป็นทางการเกินเบอร์ จนเพื่อนถึงกับงงว่ากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ ปัญหาเหล่านี้แหละค่ะ ที่ Ma Let English จะมาช่วยคลี่คลายให้ทุกคน เราจะมาดูกันว่าคำว่าปากกาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ pen คำเดียวเท่านั้น แต่มันยังมีคำอื่นๆ อีกมากมายที่มีความหมายคล้ายกัน แต่ใช้ต่างกันลิบลับตามบริบท เหมือนกับตอนที่เราเลือกชุดไปงานนั่นแหละค่ะ จะใส่ชุดไปเที่ยวทะเลไปงานแต่งงานได้ไง ถูกไหมคะ ภาษาอังกฤษก็เช่นกันค่ะ การเลือกใช้คำให้ถูกบริบทมันสำคัญมากๆเลยนะ มาเริ่มต้นกันที่คำแรกเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือคำว่า pen คำนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะ pen ก็คือปากกาทั่วไปนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปากกาลูกลื่น ปากกาเจล ปากกาหมึกซึม อะไรก็ได้หมดเลยค่ะที่ใช้เขียนแล้วมีหมึกออกมา ตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเราอยากจะพูดว่า ฉันทำปากกาหาย เราก็พูดว่า I lost my pen ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ หรือถ้าเราอยากจะถามว่า ปากกานี้เขียนดีไหม เราก็ถามว่า Does this pen write well? ได้เลยค่ะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ pen ชัดๆนะคะ pen เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง คำนี้เป็นคำพื้นฐานที่ใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลยค่ะ เป็นเหมือนชุดเดรสสีดำที่ใส่ได้ทุกโอกาสนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะไปไหนก็รอด มาต่อกันที่คำที่สองค่ะ คำนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ยังไง นั่นก็คือคำว่า marker Marker คือปากกาเมจิก ปากกาเน้นข้อความ หรือปากกาเคมีที่ปลายใหญ่ ๆ มักจะใช้เขียนบนกระดานไวท์บอร์ด หรือกระดาษฟลิปชาร์ตค่ะ สังเกตไหมคะ ว่าเวลาเราไป present งาน หรือไปเข้าคลาสเรียน ส่วนใหญ่ก็จะใช้ marker นี่แหละค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Can I borrow your whiteboard marker? อันนี้ขอยืมปากกาไวท์บอร์ดหน่อยได้ไหม หรือ Please use a permanent marker for this. กรุณาใช้ปากกาเคมีแบบถาวรสำหรับสิ่งนี้ จะเห็นว่า marker จะเน้นไปที่ปากกาที่ใช้เขียนบนพื้นผิวเฉพาะคำที่ สาม นะคะ คำนี้เราใช้บ่อยมากตั้งแต่เด็กๆเลย นั่นก็คือคำว่า pencil pencil ก็คือดินสอนั่นเองค่ะ ดินสอที่เราใช้เขียนใช้ระบายสีนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอไม้ ดินสอกด ดินสอสี ก็ใช้คำว่า pencil ได้หมดเลยค่ะ จุดเด่นของ pencil ก็คือ มันลบได้ไงคะ นี่แหละคือความแตกต่างที่สำคัญ ตัวอย่างประโยคเช่น I prefer to write with a pencil because I can erase mistakes. ฉันชอบเขียนด้วยดินสอ เพราะฉันสามารถลบความผิดพลาดได้ หรือ Do you have a pencil sharpener? คุณมีกบหลาดินสอไหม เห็นไหมคะ ว่า pencil คือเพื่อนซี้ของเรามาตั้งแต่เด็กเลย ออกเสียงตามคุณครูนะคะ pencil pencil เสียง L ตอนท้ายออกให้ชัดๆเลยนะคะ มาถึงคำที่ สี่ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ถ้ามีดินสอแล้วจะขาดสิ่งนี้ไปได้ยังไง นั่นก็คือ eraser eraser หรือยางลบนั่นเองค่ะ eraser ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ลบสิ่งที่เขียนหรือวาดด้วยดินสอนั่นแหละค่ะ หรือบางทีก็ใช้ลบรอยปากกาที่ไม่ได้เป็นหมึกถาวรก็ได้นะจำได้ไหมคะว่าตอนเด็กๆ เรามักจะมียางลบหลายแบบ ทั้งแบบยางสีขาว แบบยางสีฟ้าที่ลบหมึกได้ หรือแบบดินสอกด ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ เช่น I need an eraser for this pencil mark. ฉันต้องการยางลบสำหรับรอยดินสอนี้ หรือ My eraser is too small to use. ยางลบของฉันเล็กเกินไปที่จะใช้ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ eraser เยี่ยมมากค่ะ และคำสุดท้ายที่จะเพิ่มความเก๋ให้กับการสนทนาของเรา นั่นก็คือคำว่า writing utensil หรือ writing instrument สองคำนี้เป็นคำที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ หมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียน ไม่ว่าจะเป็นปากกา ดินสอ ชอล์ก หรือแม้กระทั่งปากกาขนนกในสมัยโบราณ ก็รวมอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ เหมาะสำหรับใช้ในสถานการณ์ที่เป็นทางการ หรือตอนที่เราต้องการพูดถึงอุปกรณ์การเขียนโดยรวม ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นปากกาหรือดินสอ ตัวอย่างเช่น All students must bring their own writing utensils to the exam. นักเรียนทุกคนต้องนำอุปกรณ์การเขียนมาสอบด้วยตนเอง หรือ This museum has a collection of ancient writing instruments. พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีชุดสะสมอุปกรณ์การเขียนโบราณ จะเห็นว่าคำนี้มีความหมายกว้างมากค่ะ ใช้ได้ครอบคลุมทุกอย่างที่ใช้เขียนเลย ออกเสียงตามคุณครูนะคะ writing utensil writing utensil และ writing instrument writing instrument ฝึกบ่อยๆ นะคะ จะได้คล่องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์กลุ่ม Stationery ไปถึง ห้า คำแล้ว ไม่ใช่แค่ pen กับ pencil อีกต่อไปแล้วนะนะ เรามีทั้ง pen ที่ใช้เรียกปากกาทั่วไป marker ที่ใช้เรียกปากกาเมจิกหรือปากกาเคมีสำหรับดินสอ eraser สำหรับยางลบ และ writing utensil instrument สำหรับอุปกรณ์การเขียนแบบภาพรวม เห็นไหมคะ ว่าแต่ละคำมีความหมายคล้ายกัน แต่บริบทการใช้งานต่างกันลิบลับ การที่เราเข้าใจความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติและมั่นใจมากขึ้น เหมือนเวลาเราเลือกเสื้อผ้าไปงานต่างๆ นั่นแหละค่ะ ถ้าเลือกได้ถูกชุด ก็ดูดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ทีนี้เรามาลองทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ลองสมมติว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์จริง ถ้าเพื่อนถามว่า "Do you have anything to write with?" เราจะตอบว่าอะไรได้บ้างคะ เราอาจจะตอบว่า "Yes, I have a pen" หรือ "Yes, I have a pencil" ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไร หรือถ้าเราเห็นเพื่อนกำลังเขียนบนไวท์บอร์ดแล้วหมึกหมด เราก็สามารถถามได้ว่า "Do you need another marker?" ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเมื่อเราเข้าใจความแตกต่าง เราก็สามารถเลือกใช้คำได้ถูกต้อง และเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้ผิด หรือไม่มั่นใจอีกต่อไปแล้วค่ะ จากที่เคยสับสน ตอนนี้เราก็สามารถพูดได้อย่างมั่นใจและลื่นไหล เหมือนน้ำที่ไหลจากภูเขาลงสู่ทะเล ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้แล้วค่ะ และนี่คือทั้งหมดของคำศัพท์กลุ่ม Stationery ที่คุณครูนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจนะคะจำไว้นะคะว่า การเรียนภาษาอังกฤษมันคือการฝึกฝน ยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Ma Let English ของเราไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกเคล็ดลับดีๆ ในการเรียนภาษาอังกฤษจากคุณครู และถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้คุณครูสอนคำศัพท์กลุ่มไหนอีก คอมเมนต์บอกคุณครูไว้ได้เลยนะคะ คุณครูอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้คุณครูไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย